พระงานล้านวันเจริญนังคาเล็กต้องถือกระทำเป็นหลักและนําไปปฏิบัติใช้อย่างเหมาะสมกลยุทธ์ในการใช้การทหารคือความเป็นความตายของสามทัพคือความเทียงไกลแห่งจอมทัพวุนพ้นผู้ใดรู้จับใช้กลยุทธ์และกุ่มเชิงแห่งการเสกไว้ได้ความทัพใต้บังคับบัญชาของคุณพ้นผู้นั้นย่อมสามารถจะตะลุยไปทั่วทะเลทั้ง4ระดุดพยักติกปีกไม่ว่าจะเผชิญกับเหตุการณ์ใดๆ ก็สามารถจัดการตามสภาพอย่างเหมาะสมขุนพลผู้ใดมีรู้จักเช็คกลยุทธ์และคุมไว้ซึ่งเชื่อมแห่งการสิกกองทัพแต่าบางคับบัญชาของขุนพลผู้นั้นจมจะกลายเป็นปาลาแหลหมักร้อนที่ทูกสจิตขาดจากแม่น้ำลำห้วยกองทัพเช่นนี้จะแหวกว่ายในทะเลแตะโตลึ่นกลางสมุทรได้หรือบทที่1นตอนที่3นานกว่าครึ่งของแม่ทัพคือการกำหนดกฎระเบียบกองทัพต้นฉบับของสุนวูนั้นกล่าวว่า กฎระเบียบนั้นเป็นการจัดอัตรากกำลังลพลทงทิวและล้อมกลองการจัดสรรตำแหน่งวิถีการควบคุมดูแลทั้งหประการนี้แม่ทัพย่อมพึงรู้ผู้รู้จักชนะมิรู้จักพ่ายสนชบบพวซ่านั้นอธิบายว่ามัดฟ้าดินแม่ทัพกฎระเบียบ5ปัจจัยนี้กฎระเบียบอยู่ท้ายสุดคนทั่วไปจึงไม่ค่อยให้ความสำคัญและคิดว่าคงหมายถึง กฎระเบียบกองทัพหรืออายการศึกเข้มงวดชัดเจนก็พอแต่ในความเป็นจริงแล้วนี่เป็นปัญหาทางเทคนิคระดับสูงแนนของแม่ทัพส่วนมากอยู่ตรงนี้ส่วนการลบสบปรายุธ์นั้นแค่เละเดียวเดียวเท่านั้นในเรื่องราวนี้ตัวของโจโชนั้นเคยอธิบายว่าการจัดอัตรากาลังคนหมายถึงการจัดหมวดหมู่ทงทีวและคลองกลอกการจัดสรรตําแหน่งวิธีหมายถึงเส้นทางการดำเนินเสบียนการควบคุมดูแลหมายถึง ค่าใช้จ่ายของทัพละการจัดหมวดหมู่นั้นเป็นโครงสร้างขององค์กรเป็นการจัดกําลังคนและระบบการังคับัญชาการจัดสรรตำแหน่งหมายถึงระบบบุคลากรการควบคุมดูแลคือการบริหารระบบวัสดุและการเงินกฎระเบียบนั้นคือการบริหารคือวิธีบริหารคําว่าบริหารในสังคมปัจจุบันกลายเป็นคําเฉพาะซึ่งศาสตร์การบริหารในปัจจุบันนั้นมีที่มาจากกองทัพนี่เอง โครงสร้างขององค์กรหนึ่งเป็นเทคนิคชั้นสูงเช่นเดียวกับการทำธุรกิจพอบริษัทโตขึ้นการบริหารตอบไม่ทันกล็ลม้มลงกีจกกรขยายโตอย่างรวเดเร็วโครงสร้างองค์กรมักไม่ชัดเจนมีตำแหน่งแปลกๆไปทั่วพอผ่านไปสุดทับหนึ่งก็คือการปฏิรูปองค์กรใหม่ถ้าทำสำเร็จองค์กรก็มีชีวิตชีวาถ้าทำไม่สำเร็จก็ฟุบลงเป็นแน่การปฏิรูปของประเทศจีนวันนี้ มีชุดทำงานและคณะอนุกรรมาการยกดยะก็เคราะการจัดหมวดหมู่การจัดสรรตําณหน่งการจัดเส้นทางและการควบคุมดูแลล้วนมีการเปลี่ยนแปลงต้องใช้กลไกประสานงานข้ามองค์กรมาผลักดันการปฏิรูปกรามมั่งคั่าบว่าวีรบุรุษนั้นมีความสามารถสูงและยุทธศาสตร์ใหญ่จ้างสวยเลียมเคยวิจารณ์วิดาของตนเองกับเทียงไคเชกว่า่อกของข้าพเจ้ามีความสามารถสูงแต่ไม่มียุทธศาสตร์ใหญ่ เจียงไคเชกมียุทธศาสตร์ใหญ่และขาดความสามารถสูงคำพูดนี้ถูกต้องจางจัว่วหลินเป็นจอมคนแห่งยุคแต่ขาดทักษะระดับสูงทางการเมืองส่วนเจียงไคเชกนั้นมีแผนใหญ่และยุทธศาสตร์ใหญ่แต่ความสามารถนั้นเป็นดองอยู่มัดฟ้าดินคือยุทธศาสตร์ใหญ่แม่ทัพและก่อจเบียรคือความสามารถระดับสูงสามารถจัดกองสร้างอุปกรณ์อดมพลบัญชาและกลับเคลื่อน เขาเห็นนักธุรกิจใหญ่ที่ประสบความสําเร็จหนวนเป็นผู้มีความสามารถสูงในยุทธศาสตร์ใหญ่ความสามารถสูงนั้นยังความั้นกว่ายุทธศาสตร์ใหญ่ด้วยเพราะยุทธศาสตร์ใหญ่นั้นยังยําหาคนอื่นได้แจ้งที่รึกษาได้แต่ความสามารถระดับจอมคนนั้นขึ้นอยู่กับตัวเองมีความสามารถสูงแต่ไม่มียุทธศาสตร์ใหญ่ยังคงเป็นนักธุรกิจใหญ่ได้ถ้ามีแต่ยุทธศาสตร์ใหญ่แต่ไม่มีความสามารถสูงพอในสมัยโบราณก็คือคนสื่อถ้าเป็นปัจจุบัน ก็คงเป็นบริษัทที่ปรึกษาผู้สถาพนาประเทศทุกยุคทุกสมัยนวนเป็นการจับมือระหว่างผู้มีความสามารถระับจอมคนกับนักกุศโลบายผู้วานทุศศาสรร์อาทิลอบปีกค,คงเบ่งจูอิันจางกับหลิวโป้หวนหลิวปังกับเซียวเหอเป็นต้นมากนั้นคือพลังอำนาจแบบหอดต้นฉบับของส่วนบูงกล่าวว่าด้วยเหตุนี้ จึงเปรียบเทียบระดับคมินจากสภาพการที่แท้จริงหรือว่าเจ้านหนฝ่ายใดมีมากกว่ากันโซนเชบับหัวซานั้นอธิบายว่าทําการเปรียบเทียบมักฟ้าดินนะครับกฎระเบียบทั้ง5รายการนั้นกล่าวมาขั้นต้นโดยเปรียบเทียบกันเจิดด้านด้วยกันองะการแรกคือเจ้านายใครมีคุณธรรม่ากันเจ้านายใครมีคุณธรรม่อกันข้างต้นเกา่าวเวลาว่าให้ถวยราชเป็นพร้อมกับเบื้องบน ้องมีความปรารถนาร่วมกันทั้งเบื้อวบนและเบื้อลา่านโยบายมวลชนต้องเหมาะสมต้องตัดใจได้ในการให้รางวัลและให้ตำแหน่งลูกน้องผู้อธิบายทุกยุคทุกสมัยมักนับเอาการเลือกของหางซินระหว่างหลิวปังกับชูเวงอี้มาอธิบายในข้อนี้หลิวปังกเื่อถามหันซินว่าทำไมจึงไม่ติดตามเสียงวี่แต่มาติดตามเหรอเสียงวี่นั้นทารุณโหดร้ายต่อราชสเดตัดใจไม่ได้กับการให้รางวัลและนใู้บำเหน็จลูกน้อง ปราประทับใหญ่แกะสลักเสร็จแล้วมัวแต่ลูกคลัอยู่ในมือน,นั่นจนขอบืละมุนของปราประทับเคลื่อนลื่นหมดแล้วก็ยังไม่ยอมตัดใจเอาออกไปยังคงอยากเก็บไว้ร่ำไปแต่นายท่านไม่เหมือนกันสัญญาคำราษฎรไว้สามข้อรู้จักใครรางวัลน่ากระจายอำนาจให้ลูกน้องหรือปางใช้เงินมือเติบถือเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้เพราะในคียยุคที่จะควงผู้อื่นไา้ฟ้านั้นเป็นของผู้อื่นจะเซ็นเช็คเปล่าอย่างไรก็ได้ เป็นเงินของคนปิดทางานแต่เงนินที่ถึงมือแล้วหลิวพันไม่ได้เลยเถอะเฉินผิงเคยช่วยหลิวปังทำงานสกปรก,กใช้เงนินปิดสินบนซื้อตัวแม่ทับของข้าสุดแต่เน,นตอะไรหล,ลิวปังใช้เงนินตามใจชอบไม่เคยตั้งงบประมาณตอนได้ายเยนนะาขั้นสุดท้ายเ็เช่นเดียวกันตอนประกาศนโยบายบอกว่าใครตัดหัวเสียงวีได้จะให้ตำแหน่งโหปกพร้อมหมื่นรัวเรือน องเสียงวี่เชื่อดขอฆ่าตัวตายที่ริมแม่น้ำปูเจียนเห็นในกลุ่มคนที่ล้อมตนเองอยู่ชื่อหลีมาถงเป็นลูกน้องเก่าแต่แปรพักแปรเข้าข้างกับหลิวปังจึงกล่าวว่าหลี่มาถงเลอกเก่านี่นะข้ายกหัวให้เจ้าว่าแล้วก็ผาดคอคนที่อยู่ข้างตัวหลี่มาถงไม่ฟังเสียงหากันคือเขาแย่งศรีรษะของเสียงวี่สุดท้ายก็มีห้าคนสับได้คนละชิ้นนำไปขอความดีความชอบจากหลิวปัง ดิวพังไม่ถามเลยว่าใครเป็นคนตัดโคเสียงพี่แต่งตั้งให้เป็นโหมื่นเดือนทั้งท่าคนมาร์คขอมลิวพันคือสำหรับลูกน้องเป็นมาร์คด้านคนไกลแกนให้กำลังใจเป็นมาร์คสำหรับช่วยล่าและการเมืองทางด้านการเมืองเข้าเหนือโคเสียงวี่หลายขุมลิวพันนั้นเป็นผู้ตีอาณาจักฉินแตกเป็นคนแรกแต่เขาไม่แต่ป้องแก้วแหวนเงินทอง ไม่จบกุมผู้หญิงของสตรูมครอครอนแม้อยู่ในตำแหนักราชวันของชินแต่สังิดข้างลวงนแนวยกทัพกับป,ป้าซังให้สัตญ,ญากับราษดอนเชาชินสามพ่อว่าใครฆ่าคุณต้องายใครทำด้คนรจะต้องถูกลงอาญาใครลักขโมยจะต้องถูกลงโทษส่วนกฎระเบียบที่เข้มงวดในการลงทันที่โหดร้ายของชินประกาศยกเลิกหมดดังนั้นเชาชินจงรักเขาและรักมากสิด้วย วันเวลาที่ควัญชุกควนญฮันแย่งชินกันตัวคอเหลิวปังก็ยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มกำลังจากราษฎรในกวนจงนักเสียงกุ่ละ่ะเขานั้นขับไล่หลิวปังยกทัพเข้าเซียนหยานแล้วฆ่าล้านเมืองก่อนหน้านี้ชิมอ๋องจืออิงยอมยกของขาวหลิวปังนั้นไว้ชีวิตนี้ได้กระหานสวงอีนั้นกลับสั่งฆ่าจืออิงผลแก้แหวนเงินทองและหญิงงามไปหมด ซ้อยังวางเติมเผาวังของฉินด้วยไฟไหม้อยู่สามเดือนจึงสังคุกลงดินแดนนี้ถูกปราบแล้วยังฆ่าคนไปทำใหมก็เพราะจะแย่งชิงสินทรัพย์และหญิงงามของผู้อื่นดังนั้นเซียงวี่จึงไม่รู้จักวิธีครองแผ่นดินตั้งแต่ต้นที่เขาต้องการมีเพียงทรัพย์สินและหญิงงามเท่านั้นดังนั้นในข้อเจ้านายใครมีคุณธรรมกว่ากันเซียงวี่จึงแพ้หรือปั้หลายคงตั้งแต่แรกหากย้อนประวัติศาสตร์ขึ้นไปอีก มีคนคนหนึ่งที่สอนคุณธธรรมคือซามธรรตอนสร้างบ้านเขาขุดพบซากกระดูกนิรนา,ามซากหนึ่งเขาจึงจัดการกลบฝังอย่างเคารพสำรวมคนทั่วตายฝาตามรู้เข้าและบอกกล่าวขึนว่าซามทางนั้นเคารพต่อคนตายถึงเพียงนี้จึงไม่ต้องพูดถึงคนเป็นเขาเห็นชาวนาไล่จับนกล้อมตะข่ายทั้งสี่ด้านจึงมีคำสั่งให้ปิดล้อมได้เพียงด้านเดียวอยากได้ฆ่าฟันจนหมดสิน้น ต้องคิงไทมรอดไว่สามด้านคนทั่วตายฟ้าพากตนบอกกล่าวว่าขับสัตว์เดรจชานสร้างครั้งยิ่งดีเพียงน,นี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการปฏิบัติกับคนด้วยเหตุนี้เองหอสามทางยบพับไม่ปราบบ่นแขว้นตะวันออกลาสดอดในแขว้นตะวันตกก็พากันถามว่าทำไมถึงไม่มาตีพวกเราละ่ะหมอเพปปราบแขว้นตะวันตกลาสดอดในแควนตะวันออกก็พากตนตอบว่าทุกคน,วนหวังว่า ขาจะมาปลุกครามพวกตนดังนั้นคุณธรรมจึงเป็นพลังอำนาจแบ็ดพรนลิวุลิวานนั้นมีพลังอำนาจแบ็ดพรนเซียนวีมีแต่พลังอำนาจแบบแข็งมีมัดก็มีวิถีแห่งราชันตามคำสอนของสำนักขุมจือ้อเป็นพลังขุมใหญ่ที่ดึงดูดผู้คนเมื่งจึงกล่าวถึงความแตกตา่างระหว่างวิถีราชันกับมหาอำนาจโดยบอกว่ามหาอำนาจนั้นต้องเป็นประเทศใหญ่ ต้องมีดินแดนและกำลังที่เข้มแข็งพื้นมีพื้นที่พันลีนำทับสิบหมืน่นมีกำลังใหญ่ต้องมีดินแดนและกำลังที่เข้มแข็งพื้นมีพื้นที่พันลีนำทับสิบหมืน่นมีกำลังใหญ่แค่ไหนก็เป็นมหาอำนาจได้เกมนั้นส่วนวิถีแห่งราชันไม่ต้องเป็นเช่นนี้ประเทศเล็กๆก็ดำเนินวิถีแห่งราชนได้และคลองใต้ฝ่าได้พระสัทั้ มีดินแดนเพียงเจ็ดสิบลี้รกรัตัิย์วนหวังมีร้อยลี้วนเป็นแควนประเทศสลาดขนาดเล็กแต่การดําเนินตามวิธีแห่งราชนจึงได้ใจคนทั้งแผ่นดินคําพูดของเมืองเจอือเป็นข้อคิดที่ดีสําหรับพวกเราที่ทําคิจการาเล็กๆวิธีแห่งราชันไม่ใช่วิธีของผู้เป็นราชนเอาแต่คือการทําอย่างไรจึงจะเป็นผู้มีวิธีแห่งราชันเจ้านายใครมีคุณธรรมกว่ากันท่านมีมากไหมเท่าแก่ของท่านนีม่มากหรือไม่ วิธีที่ถูกต้องกับวิธีเลขกดต้นฉบับพิชายุทธสุนูทังกล่าวว่าเมื่อประเมินแล้วเป็นคนพึงสร้างสภาวะการเพื่อกุมความได้เปรียบอันสภาวะการคือพลนพันภาคุ่มในส่วนที่เป็นคุณอันการศึกนั้นเป็นวิธีแห่งปุสาโลบายเลขกนส่วนพิชายุทธสุนูฉบับฟัวซาน,นั้นอธิบายวา่าเมื่อประเมินแล้วเป็นผลดีให้โ์โอกาสปรับตามสถานการณ์ เพื่อให้เป็นประโยชน์นุนการศึกอนู่นอกกฎเกณฑ์ปกติทูขคงต้องูนั้นอธิบายว่าการประเมินผลได้ผลเสียเป็นเรื่องพื้นฐานของการทหารเมื่อรู้ผลดีผลเสียและรับฟังไปใช้จะกจาก้จาเน้นสร้างพลานุภาพช่วยสถานการณ์การสืบนอกนกฎเกณฑ์ปกติดังที่กล่าวไว้แต่แรกว่าที่ของสุนูนั้นมิใช่หมายถึงเล่เพทุบายหรือแผนพิสดารหากแตนหมายถึงการประเมิน หรือคำนวณด้วยการเปรียบเทียบแต่ซุนมูก็ไม่ใช่จะไม่พูดถึงเล่เพทุบายสีที่เดียวดังที่กลัาวไว้ว่าอันการศึกนั้นเป็นวิธีแห่งคุสโลบายเลขกนอันดับต่อไปเขาจะเริ่มกล่าวถึงเล่เพทุบายแล้วการพลเมินวิเคราะห์ก็ทำกันในสามวัปชนเพื่อความคลังเป็นพื้นฐานปราเมินแล้วเป็นคุณจึงรับฟังก็คือคำนวณแล้วมีโอกาสชนะมากกว่าจึองออกรบได้ จึงสร้างพลานุภาพเพื่อหนุนการสิ่งนอกจากพื้นฐานและกฎเกณฑ์ปกติให้สร้างพลานุภาพหรือสถานการขึ้นมาเป็นการเสริมพลานุภาพนั้นคืออะไรคึอนการกำหนดและปรับเปลี่ยนที่เป็นคุณต่อสถานการณ์ตู้มู่นั้นอธิบายว่าอันพลานุภาพนั้นมีอาจเห็นก่อนหรือเพราะข้อเสียข,ของค่าศึกจึงเป็นคุณของฝ่ายตนหรือเพราะเป็นคุณต่อค่าสึกจึงเป็นข้อเสียเปรียบของฝ่ายตนจากนั้น เริ่มกำหนดและปรับเปลี่ยนเพื่อให้ได้เชยนนะส่วนวังซี่งนั้นอธิบายว่าพลานุภาพคือการช่วยจังหวะปรับเปลี่ยนดังนั้นพลานุภาพก็คือสถานการณ์ในสนามรบดังนั้นพลานุภาพก็คือสถานการณ์ในสนามรบต้องเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ทำอย่างไรที่จะเป็นคุณและหลีกเลี่ยงข้อเสียทำอย่างใดถึงจะเปลี่ยนจากไม่เป็นคุณมาเป็นคุณต่อฝ่ายตั้นดำเนินการพลิกแปลงตามโอกาสหยิบดีมพลานุภาพอย่างไร สร้างสถานการณ์อย่างไรในพิเัยยุสุนบู่1บามบทจึงม,มีการกล่าวถึงบทครูปลักษณะการนบและบทพลานุภาพเป็นการเฉพาะซึ่งอธิบายปัญหานี้ได้อย่างละเอียดและเป็นแก่นแท้นแนวคิดของสุนบูไม่รู้จัปรอคอยเป็นจุดอ่อนมหันตอนฉบับพิเฉยยุสุนบูนั้นกล่าวว่าอันการสึกนั้นเป็นวิธีแห่งกุสโลบายเล่คนดังนั้นถ้าสามารถให้สแสดงว่ามีสามารถจะรบให้สแสดงว่ามีรบ ไล่ให้แสดงวุ่นวายไล่ให้แสดงกล้ข้าศึกระมุให้ลาด้ผลประโยชูข้าศึกระสบนักไซให้กิชิตเซียข้าศึกกำนันสมบูรณ์ให้เตรียมพร้อมข้าศึกแข็งแกล่งที่หลีกเลี่ยงขามีโทรศัพท์ก็แหงยั่วเย้าพึ่งถ่อมตนทําให้ข้าศึกลําพองข้าศึกสุขสบายกวาควรห้เหนื่อยล้าโจมตีเมื่ข้าศึกไม่ทนอบทับเมื่อข้าศึกคาดไม่ถึงมีหุ่นเชชนะของนักพิเเชสุข้าจับแพ่งลายก่อนมีได้ ส่วนเชบาบหัวซ่านนะอธิบายว่าในที่นี้ซุนมูกล่าวถึงเล่เพทุบายรวดเดียว12ข้อตามานว่าการใช้เล่เพทุบายเหล่านี้คือให้ค่าศึกสำคัญคิดหลอกล่อให้ค่าศึกคิดพลาดแนวทาาอีกฝ่ายไม่หลงกลเมื่อผิดพลาดจะทำอย่างไรต้องรอคอยขับเคี่ยวไปด้วยกันทรงเจราชนไปทำนาจัดแจงด้วยวิธีต่างๆสรุปแล้วต้องรอจนทำลายดุลยภาพลงได้และเห็นแล้วว่าโอกาสได้รับชัยชนะเป็นฝ่ายตนจึงจะออกปรบได้ ชาสนกักติสุนมูคือเห็นโอกาสชนะเราค่อยรบไม่ชนะจะไม่รบไม่มีโอกาสชนะจะรอคอยต่อไปการไม่รู้จักรอคอยเป็นจุดห่อนมาหันนูวแต่คิดว่าจะต้องสู้รบจึงจะเป็นวิรัุรุษเป็นชายชาติชาตร,รีด้วยหารู้ไม่ว่าการรอคอยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการสู้รบและเป็นองค์ประกอบที่สำคัญอย่างยิ่ง